เออ
ที่ดูใช่ไหมครับแล้วก็ เผลอไป สบตาแฟนคลับผม ที่นั่งใกล้ๆผมเนี่ย
เขาแกล้งมึงเหรอ
ไม่ได้แกล้งกู ไม่หมายถึงว่า เป็นแบบ คือทุกครั้งที่ไม่ว่าพวกเราจะออกงานหรือว่าจะโชว์อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย จะมีสายตาแบบนี้มองมองเราอยู่ มันทำให้ ไม่รู้นะพี่อาจจะมองเพราะความหล่ออะไรเงี้ย เห็นว่าเอ้ยตาเป็น แต่ว่า มันคือ สายตาที่ มีความหมายสำหรับผมมากเลยนะ การที่เราโชว์อยู่แล้วเรายิ้มเราเล่นมุกแล้วก็ มีคนขำ หรือว่า ทำอะไรแล้วเขายิ้มมีความสุขขณะที่เออดูเรา ถึงแม้แต่จะจะถือมือถือก็ตาม เออ แค่จะบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับทุกคนเลยครับ คือ ก็ตอนถ่ายรูปอยากมองตาทุกคนนะแต่ว่าปวดคอจริงๆ <laughs> ก็คือคือผมพยายามทำเต็มที่ที่สุดที่อยากมองหน้าทุกคนคือ มองตาทุกคนแต่ผม เออแต่มันก็มีหลุดบ้างอะไรเงี้ย คือจริงๆก็อยากอยากขอบคุณทุกคนแบบ ทุกคนเลยต่อหน้าทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนชาวไทยหรือว่า inter fan เช่นกัน แปลให้ด้วยนะครับผมลง Twitter เออ เออเดี๋ยวพี่คนจีนแปลไม่รู้เรื่อง ฟังรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแค่พี่มองอย่างนี้ผมก็มีความสุขแล้ว
เขามีซับไตเติลอยู่นี่
ไหน
Do you understand me?
You understand me ในแชท เอส ซี พี ช่วยหน่อย นั่นแหละอยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่เออเข้ามาเป็น เป็น ผมให้เป็น เป็นกำลังใจ ของผมในทุกวันจริงๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณมากจริงๆ อืม
ครับผม ก็ เออไอ้นี่ไอ้นี่ <laughs> ครับผม ก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่อยู่ข้างบนเนี่ย Destiny เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นเอ่อโชคชะตา ของเราจริงๆ แล้วก็มันโชคดีของเราจริงๆ ที่เราได้ มาเป็นคู่กันด้วย ได้มามีคอนเสิร์ตด้วยกัน ได้มีแฟนคลับที่มาดูเราเยอะขนาดนี้ครับผม แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเป็นช่วงชีวิตที่ผม รู้สึกว่า น่าจะดีที่ที่สุดแล้วครับผม คือที่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย อ่าทุกๆคอนเสิร์ตผมพวกผมก็แบบ เสียวกันอยู่ตลอดว่าเออจะมีอ่าคนมาดูเราไหมจะมี อ่าคนมา support คนมารู้จักเพลงเราไหมอะไรเงี้ยตั้งแต่คอนเสิร์ตแรกเลยครับผม จนมาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่า เออเรา เราได้ทำสำเร็จในสายงานของเรา เอ่อไปประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าไม่มีทุกคนคอย support อยู่ถ้าไม่มีคนเอ่อคอยฟังเพลงพวกเราติดตามซีรีส์พวกเราอะไรเงี้ย ก็คงจะไม่มีวันนี้ครับผม คือทุกวันนี้คือผมก็พยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจาก อ่าคอนเสิร์ตแรกของเราที่ตอนนั้นยังตัวกระปิกกระป๋อยตัวเล็กยัง ยัง ฟันหลออยู่เลยอะไรเงี้ย ก็ จนมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออทุกคนก็ได้เห็นการเติบโตของเราแล้วเราก็ได้เห็นการเติบโตของทุกคนเหมือนกันมันเหมือนเป็น เป็นอะไรที่ เราผูกพันกันโดยไม่รู้ตัวครับผม ใช่แล้วทุกๆคนทุกทุกคอนเสิร์ตของผมที่ผมทำเนี่ยผมก็จะพยายาม อ่าทำให้ได้ดีที่สุดถ้าถามว่ากดดันไหมกดดันมากเครียดมากผมอาจจะดูไม่เครียดนะ แต่ว่านี่คือคอนเสิร์ตที่ผมเครียดที่สุดเลยเพราะว่า ผมไม่รู้ว่า ผมจะ ทำ อะไรดีด้วยทำได้ดีเหมือน <coughs> คนนู้นคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยชีวิตนี้ผมก็โดน สอนมาตลอดว่าถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ ดีที่สุดตลอด แล้วก็ พอมันทำได้แล้วมันรู้สึกว่า เอ่อคนมันเริ่มคาดหวังในตัวเราขึ้นไปเรื่อยๆเราทำได้เขาก็คาดหวังอีกว่าเราจะทำอะไรได้อีก แต่อีกทางหนึ่งเราทำได้เขาก็บอกว่าพรสวรรค์เขาก็บอกว่า เรา ก็เป็นอยู่แล้วนี่ ที่เอ่อ ไม่รู้เขา รู้สึกเหมือนเขาไม่ บางบางคนนะผมไม่ได้พูดถึงทุกคนนะแต่หมายถึงแบบบางคนที่ คือเขาไม่ได้เห็นความพยายามของเราที่เราจะสามารถมาอยู่จุดนี้ได้ เราพยายามขนาดไหน ก่อนหน้าที่ทุกคนไม่เห็นผมว่าผมทำนู่นนี่อะไรมา แต่เออนั่นแหละเขา ผมก็อยู่ความคาดหวังนี้มาตลอดผมก็เครียดผมก็กดดันว่าเออผมต้องทำไงดีวะแบบให้ ให้มัน ได้เท่าที่ทุกคนคาดหวังหรือว่ามากกว่าอะไรเงี้ย จนผมลืมตัวเองไปว่าอืม นี่ผมทำทุกวันนี้เพื่ออะไรวะ ผมทำทุกวันนี้ เพื่อมอบความสุขให้ทุกคน เพื่อ เลี้ยงดูครอบครัวได้ เพื่อทำให้แม่ผมภูมิใจพ่อผมภูมิใจทำให้ตัวเองภูมิใจ เราทำ ทุกวันนี้เราอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่า เพราะว่าอะไร อยู่ด้วยเพราะว่าคนที่รักเรา หรือว่าคนที่คอยจะกดเราอะไรเงี้ย วันนี้ผมได้รู้ว่าเออทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยคือคนที่รักผม แล้วก็รักโฟร์ทแล้วก็รักในความเป็นพวกผมอะไรเงี้ยขอบคุณมากขอบคุณมากที่ที่เข้าใจ ขอบคุณมากที่รักกันครับผมแล้วก็ international fans too. Uh, thank you for coming here. I don't know where you came from. Uh, maybe China, China, where? Japanese, Indonesia. Yeah, don't. Oh, I I really appreciate you coming here because I've never been to a concert abroad, not in Thailand, but uh, the effort you guys put into coming to our concert today and uh, sitting for about three or four hours, uh, flying from I don't know where, uh, Florida. Someone said Florida, like twenty-five hours. And yeah, thank, thanks a lot for uh, supporting us, and uh, uh, thank you for being my, by my side always. And I really want to go to your countries and eat your food, go to your house, and do those stuff. But no, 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 I'm joking. <laughs> Yeah, but thanks, thanks a lot. I really appreciate you, and I'm very to have, uh, I'm very grateful to have you guys by my side. Thank you. และที่ขาดไม่ได้เลย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผม ขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มากๆนะครับผม ขอบคุณอ่าขอบคุณพิธานะครับผม ขอบขอบคุณเร็ว ขอบคุณ Chat เอส พี พี แล้วขอบคุณ Chat เอส พี พี นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ทำให้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับผม ขอบคุณลูกค้าทั้งหลายนะครับผม GrabFood Dutch Mill L'Oreal นะครับ Pepsi นะครับผม โออิชิ True ดี แท็ก ห้าจี นะครับผม ยาโกะแล้วก็บ้านของเรานะครับหลังที่สอง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับผม
ครับเดี๋ยวมาถ่าย